ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมสนใจซื้อบ้านทั้งสามหลังที่คุณประกาศโพสต์ขายครับ
จริงเหรอคะ
นี่เธอทำอะไร กล้าดียังไงฮะ มานั่งโต๊ะฉันโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต
ใครบอกว่าโต๊ะคุณคะ โต๊ะนี้มันโต๊ะของฉันต่างหาก
แต่เสียใจด้วยนะ นี่มันผลงานฉันอยาก
นี่คุณหมายความว่ายังไง คุณหลอกให้ฉันขายบ้านแล้วเอาไปเป็นผลงานตัวเองงั้นเหรอ
ใช่ ช่วยไม่ได้ ใครใช้ให้แกโง่เองล่ะ
โอ๊ย จะรอดไหมเนี่ย ฉันโพสต์ขายบ้านทั้งสามหลัง ทุกโซเชียลมีเดีย ทุกกลุ่มแล้วอะยังเงียบกริบอยู่เลยอะ
ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมช่วยคุณเอง
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมสนใจซื้อบ้านทั้งสามหลังที่คุณประกาศโพสต์ขายครับ
จริงเหรอคะ งั้นเดี๋ยว ฉันนัดวันทำสัญญาเลยนะคะ โอเคค่ะ Yes ฉันขายบ้านได้แล้วคุณ ฉันขายบ้านได้แล้ว โอ้ เออ ฉันขอโทษค่ะ ดีใจจนลืมตัวเลยอะ
ไม่เป็นไรครับ กอดนานๆก็ได้ครับ เออคือ เออ ผม ชอบคุณนะครับคุณนุช
นี่เธอทำอะไร กล้าดียังไงฮะ มานั่งโต๊ะฉันโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต
ใครบอกว่าโต๊ะคุณคะ โต๊ะนี้มันโต๊ะของฉันต่างหาก
พูดอย่างนี้หมายความว่าไง
ก็คุณบอกเองไม่ใช่เหรอคะ ถ้าฉันขายบ้านสามหลังภายในสามวัน ตำแหน่งผู้จัดการก็จะเป็นฉัน
นี่เธอขายบ้านได้แล้วเหรอ
ใช่ค่ะ นี่ไงคะหลักฐาน
เก่งดีนี่ ทำงานได้ไม่ถึงอาทิตย์ ขายบ้านได้ต้องสามหลัง แต่เสียใจด้วยนะ นี่มันผลงานฉันอยาก
นี่คุณหมายความว่ายังไง คุณหลอกให้ฉันขายบ้าน แล้วเอาไปเป็นผลงานตัวเองงั้นเหรอ
ใช่ ช่วยไม่ได้ ใครใช้ให้แกโง่เองล่ะ
ฉันจะฟ้องเจ้าของบริษัทนี้ ว่าคุณเอาเปรียบลูกน้อง
นี่ เด็กอย่างแกเนี่ย จะทำอะไรฉันได้ แกมีหลักฐานเหรอ ฮะ อีนางเด็กหน้าโง่
ผมเป็นพยานให้ได้ครับ
ไอเด็กฝึกงาน ใครอนุญาตให้แกเข้าห้องมาไม่ทราบฮะ
วันนี้แต่งตัวดูดีนะเนี่ย
เอาสิ เอาเลย พวกแกสองคนเนี่ย รวมหัวกันไปฟ้องท่านประธานเลย คิดว่าเขาจะเชื่อเหรอ ฮะ ระหว่างพนักงานใหม่ กับไอเด็กฝึกหัดอย่างพวกแกสองคนน่ะ
ไม่ต้องไปฟ้องถึงห้องประธานหรอกนะครับ ผมอยู่นี่แล้ว
พูดอะไรของแก
ผมเป็นประธานบริษัทคนใหม่ของบริษัทนี้ครับ
ประประประธาน ประธานคนใหม่เหรอ เป็นไปไม่ได้อ่ะ แกมันเด็กฝึกงานไม่ใช่เหรอ
ผมก็แค่ปลอมตัวเป็นเด็กฝึกงานเพื่อมาสืบความเป็นไปของบริษัทนี้ ก่อนที่ผมจะเข้ามารับตำแหน่งในฐานะประธานบริษัทไงครับ